มองทุกบอลนะครับทั้งอยู่ในประเทศและต่างประเทศนะครับนะ หาคลิปนี้พี่น้องผมจะพูดถึงนะครับทำไมจีนนะครับ นะ ไม่ให้โควต้านำเข้า โคจากไทยนะครับ ทำไมจีนไม่ให้ โควต้านำเข้าโคจากไทยนะครับนะเดี๋ยว พอดีผมก็เช็คมาใน Google เหมือนกันนะครับนะผมก็ดูมาใน Google เหมือนกันพี่น้องนะครับ อ่าสองข้อหลักๆเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะที่จีนบ่ให้โควต้านำเข้าโคจากไทยโดยตรงนะครับนะให้ไทยส่งออกไปจีนโดยตรงนี่ สองข้อหลักๆพี่น้องนะครับหนึ่ง เนื่องจากข้อกังวลนะครับเนื่องจากข้อกังวลเรื่องการควบคุมโรคนะครับ เรื่องการควบคุมโรคนะครับโรคระบาดพี่น้องปีหกสี่นะครับนะ หนึ่งมีกังวลนะครับนะ ว่ายังไงผมเข้าไปเช็คอีก ที่เคยเฮ็ดคลิปไปแล้วนะครับเพิ่นเพิ่น เขาที่เจาะจงเลยครับนะ ว่าดินแดนไทยเนี่ยเป็นดินแดนของ โรคปากเท้าเปื่อยนะครับเพิ่นเลยติด คล้ายๆว่าให้ใบเหลืองไว้ประมาณนั้นนะครับนะ ยังเป็นดินแดนแห่งยังมีโรคปากเท้าเปื่อยอยู่ประมาณนั้นนะครับนะ นี่นะครับนะมันก็อยู่ในข้อหนึ่งคือกันนะครับนะ ส่วนข้อที่สองพี่น้องนะครับนะ ยังมีการลักลักลอบนำเข้านะครับส่งออกนะครับ ไทยโคไทยกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่พี่น้องนะครับนะ ยังมีการลักลอบนำเข้านะครับแล้วก็ส่งออกโคไทยนะครับกับโคเพื่อนบ้านอยู่นะครับ และมักจะละเลยนะครับมาตรฐานควบคุมโรคนะครับและมักจะละเลยมาตรฐานควบคุม ควบคุมโรคพี่น้องนะ ซึ่งผมกะ นะ อ่าเบิ่งมาใน Google คือกันพี่น้องแล้วก็มาเช็ค เช็คให้พี่ให้น้องเบิ่ง อ่าอ่า ทำเป็นคลิปนะครับให้พี่น้องได้รับชมกันแล้วกันเอาพี่น้องหลังจาก สองนาทีก็กลัวแล้วเดี๋ยวผมจะลงเป็น เป็นราคา ราคางัวในตลาดกันแล้วกันนะ มันจังสิได้ประโยชน์นะครับอยู่ว่าสี่ห้านาทีนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นคลิป อ่า สาเหตุนะครับสาเหตุทำไม อ่าจีนบ่ให้นำเข้านะครับโคไทยกันแล้วกันตัวนี้เป็นภาพประกอบนะภาพประกอบ โอ้ห้า เกือบร้อยหกสิบ มันเป็นไหนเท่าไหร่งัวอ้วน
เขาให้แต่สามพันห้าผมไม่ขาย มันตัวใหญ่
อืมอ่าเจ้าของงัวว่าให้ สองหมื่นสามพันห้านะครับมีคนให้ เดี๋ยวจะคือไม่ต้องซื้อให้น้ำนะครับนะพอดีเพิ่น คุยรายละเอียดกันอยู่ พอดีเพิ่งกลับมาจาก เมืองงัวนะครับนะ อืม โอ้เวียดนามให้รอดสองพัน ก็ประมาณ สองหมื่นเอ็ด สองหมื่นเอ็ด นะครับสองหมื่นเอ็ดสองหมื่นเอ็ดห้าร้อยประมาณนี้นะครับเวียดนามให้ นะเดี๋ยวขึ้นเป็นตรงซื้อให้ โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้ได้สองเอ็ดบ่ เวียดนามซื้อบ่แพงกว่าไหน โอ้ร้อยหกสิบอยู่เลยพี่น้อง สองหมื่นเอ็ด ร้อยยี่สิบห้า
ตอนนั้นมาเอาเลยได้ผมไปลดให้ผมเอาสามพันเพิ่นเพิ่นว่ายี่ห้าได้บ่
เขาให้หมื่นสองพันห้า เมื่อปีหนึ่งเนาะนี่
ยี่ห้าเอาบ่เพิ่นว่า
เพิ่นเพิ่น
เอาสามพัน
เพิ่นสิลบมา
หนึ่งปี
ลบนี้แหละ
สิลบมาก็ลบมามันก็ไปเลยแหละ
เรามีงัวซื้อเด้อครับคุณ
ไปแท้มันบ่มือแต่วัวรถทรงนี่
สูงร้อยยี่สิบห้า ว่าเถือกบ่ติดดอก
วัวเบาการ
แต่แต่ราคาเนี่ยมันสิติด
งัวตรงนี้นะมีแต่คนมักผมเป็นงัวเต้นซักเต้นซ้าย
หมื่นสองพันห้า
งัวเล็กน้อยขี่ได้
วัวไปนาดิ ขายแล้ว
เอา
โอ้โหขายแล้วยัง
ขายตัวละสามสามพันห้า
มึงว่าแดงนี่มันหรือว่าแดงว่าแดง
มันจอย สันหลังมัน มันจอย
ร้อยยี่สิบห้าให้กัน
มันจอย
ตัวแดงเขาให้พ่อพ่อหมื่นเต็มบ่
จอย
นี่นะ
มัน
ว่าตัวแดงนี่
ตัวนี้ให้สองพัน
โอ้หมื่นสอง
เพราะว่าผมเอาทั้งเอาทั้งคู่นี่ตัวละสองพันห้าสองพันห้า ผมก็ห้องเพลงสายันตลอด ผู้เสียสละเด้นี่
โอ้โหโอ้ซื้อเพลงโอ้ย
เอาไปทั้งคู่เลยผู้เสียสละ
หมื่นสอง เดี๋ยวเบิ่งง้อเอ้า
กันว่างัวกินหัวหางงัวยังบัวงัวกินหญ้าธรรมชาติ
หมื่นสองโอ้มันสิตื่นพี่น้อง ตัวนี้ตื่นตัวนี้ตื่น
ตื่นตื่นตื่น
เอาแค่นี้ โอ้ร้อยสามสิบอยู่นี่ สามหมื่นกันพี่น้องนะครับสามหมื่นบาทเวียดนามให้ เงานะครับนะร้อย ห้าสิบนะครับได้พี่น้องห้าสิบ ถึงร้อยห้าสิบห้าเลยนะครับเหยียดเหยียด เงางัวตัวนี้ หูถึงปากนะครับลูกกระทบพี่น้องนะ เวียดให้สามหมื่นโอ้บ่เห็นงัว งัวลอยเลี้ยงสามหมื่นโดนละ นี่ท้าย สามหมื่นบาท เขาให้นะครับนะ บ่ได้อ้วนแห้งเลยพี่น้องนี่ท้าย เป็นงัวแยกลูกนะครับนะ แยกลูกบ่ทันได้ขุนนะครับเป็นงัวเลี้ยงนะครับ เพศสี แบบว่า สามหมื่นนะครับ เออน้ำไต่ อ่างดีนะครับนี่พี่ อื ม อ่ะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งหน้านี่ นี่ อ่า ให้สามหมื่นสี่นะครับ เจ้าหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งให้สามหมื่นหก นะผมก็ถามเจ้าของงัวเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ ร้อยห้าสิบ ห้าโอ้เกือบร้อยหกสิบนะครับ แก นะครับ แกอยู่แต่แห่งสั่นไปหน่อย นี่แหละงัวร้อยสามหมื่นนะครับงัวภูครับร้อยสามหมื่น เขาสองบักกะสองสามปีสามปีสี่ปีนี่แหละนะครับนะผมไม่ได้เบิ่งแขวเบิ่งฟันนะครับ ก็ราคาอยู่วันสามหมื่นสี่ถึงสามหมื่นหกนะครับ ถ่ายให้พี่น้องชม เดี๋ยวให้เบิ่งถ่ายให้ นะเบิ่งถ่ายให้จังหน่อย นี่ ยอยอยอเอาพี่น้องประมาณนี้เพราะมีงัวตัวหนึ่งอยู่ซ้ายมือนะครับย่านต่ำย่านงัวต่ำ สามหมื่นสี่ถึงสามหมื่นหก อีกหนึ่งตัวนะครับงัวผู้จะมาแรงนะครับ ตัวนี้ให้หมื่นเจ็ดนะครับเขาให้หมื่นเจ็ดพี่น้อง ราคาล่าสุดนะครับมื้อนี้วันที่สิบตุลาคมนะครับ สูงร้อยสามสิบห้านะครับแก่ๆมีเข่า ฟันแท้จะขึ้นคู่หนึ่งนะครับ หมื่นเจ็ดพันบาท เขาให้นะครับนะเจ้าของงัวยังบ่ขาย เมืองไทยเออถ่ายมาพอดีนะ ได้หมื่นเจ็ดเออ งัวผู้นะครับ พอมีการซื้อขายนะครับนะตัวเมียกับเวียดนามกำลังเข้านะครับ แต่เข้าบ่เยอะ ประมาณ มาบางหันทะเลหาหกคนเป็นรถแคปนะครับ รถกระบะสี่ประตูนะครับ นะ ยอยอยอยืนให้เบิ่งก่อนจะเข้า อ่าพี่น้องงัวหุ่นๆเนี่ยอ่ะ นี่แหละในหมื่นเจ็ด อ่ะ บรรยากาศก็คึกคักอยู่นะครับนะว่าผูจะมาดีแล้วก็ ควายนะครับนะ